นัท งอนเลยลูก
ไม่ได้จะทำให้น้อง คือ ไม่ได้จะทำให้น้องนัทงอนนะครับเพราะว่ายิ่งน้องนัทงอนเนี่ยเดี๋ยว มามีทุกคนจะอนุญาตช้ากว่าเดิมนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้งอนนะครับเมื่อกี้แค่
อนุญาตอะไรอ่ะ
อนุญาตอะไร พูดเลยก็อนุญาตให้ดูแลไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็บอกแล้วนะครับว่าอย่าทำให้งอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดงอนแล้วหายากครับผม แต่รอบนี้ ให้งอนอีกเหรอ อ๋อ อันนี้คือจีบเหรอครับ ผมก็นึกว่าแบบว่าพี่น้องคุยกันอีก
ห้ามไปคุยกับใครแบบนี้นะ ห้ามไปคุยกับใครแบบนี้นะครับ พี่น้องแบบที่พี่ออฟบอกอะครับแค่พี่น้อง วันนี้ใครเห็นน้องนัทหน้าแดงบ้าง
เห็นแต่พี่แม็กหน้าแดงพี่แม็กหน้าแดงพี่แม็กหน้าแดง
หน้าแดงเว้ยครับ สรุปใครกัน
โดนจับได้ โดนจับได้เฉยเลย
ทุกคนสังเกตหูพี่แม็กครับผม พี่แม็กอันนี้ไม่ได้ถ่ายซีรีส์อยู่นะ
อยากรู้คำตอบไหมครับ คือไม่มีใครบังคับหูให้แดงได้หรอกครับ ยกเว้นซะ จุดจุดจุด เติมเองครับ อะไร นะ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ก็ ครับ ถ่ายรูปกันไหมถ่ายรูปกัน